ต่อไปเป็นวิดีโอ ตอนที่ สิบเอ็ด นะ มันใหญ่จัง ใหญ่ไปแค่นี้ นักเรียนเปิดหน้าสิบเจ็ดนะเป็นลำดับอนุกรมตอนที่สิบเอ็ด เป็นตอนสุดท้ายของเรื่องลำดับ เรขาคณิต นะ ตอนนี้ก็ใช้เวลาไม่มากมันเป็นพวกโจทย์ประยุกต์นิดหน่อย อ่ะเริ่มเลยนะ จากตอนที่สิบเอ็ด ในหน้าที่สิบเจ็ดนั้นก็จะมีตัวอย่างที่เจ็ด ที่นักเรียนสามารถจะศึกษาได้ครูจะอธิบายกันแล้วกันเพราะเขา ทำเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้ว เออเขาบอกว่า แบคทีเรียกลุ่มหนึ่งขยายพันธุ์โดยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละชั่วโมงถ้าเดิมแบคทีเรียมีพันตัว คงมีเครื่องนับมั่งพันตัว จงหาว่าเมื่อผ่านไปสิบชั่วโมงแบคทีเรียจะทั้งหมดจะมากี่ตัว พันตัว เอาจากอันนี้จะเป็น ลำดับเรขาคณิตได้อย่างไร แล้วก็เดิมเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาตีความนี้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า อธิบายตรงนี้เลยนะ อธิบายตรงตอนล่าง เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเวลาผ่านหนึ่งชั่วโมงไปแล้วเดิม แบคทีเรียร้อยตัวเนี่ยมันจะเพิ่ม เพิ่มมาอีกยี่สิบก็เป็นร้อยบวกยี่สิบกลายเป็นร้อยยี่สิบตัว อ่านี่ต้องเข้าใจตรงนี้เนาะกลายเป็นร้อยยี่สิบตัว ทีนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเดิมหนึ่งตัวถ้าเทียบเทียบอย่าง ก็เพิ่มเป็นร้อยยี่สิบเอาร้อยไปหารใช่ไหม นะมันไม่ถึงนะเพราะตัวเดียวเนี่ยจะเพิ่มก็เพิ่มไปไม่ไม่น้อยลงก็ต้องเอาร้อยไปหารเท่านี้ตัว ต่อไปถ้าเดิมมันมีพันตัวแบคทีเรียพันตัว นะ แบคทีเรียพันตัวเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น เท่าไหร่ ร้อยยี่สิบส่วนร้อยเอาพันไปคูณใช่ไหมพันตัวเพราะนั้นเพิ่มขึ้นก็จะต้องมากขึ้นก็ต้องเอาไปคูณคูณได้พันตัว พอคูณพันตัวปุ๊บ ตรงนี้ตัดทอนกันศูนย์ ศูนย์ก็ห้า เอาอืมได้เป็นตัดทอนได้เป็นหก ส่วนห้า สอง สอง หก สิบสอง สอง ห้า สิบหกส่วนห้า คูณด้วยหนึ่งพันตัว ตรงนี้เป็นตัวอัตราส่วนนะตัวนี้คือตัว R แหละ นะเป็นตัว R ของ ของลำดับเรขาคณิต เพราะฉะนั้นตรงนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงก็โยงไปถึงตรงนี้เลยนะ เห็นไหม โยงพออธิบายข้างบนนี้เลยว่าตรงนี้มาอย่างไงหกส่วนห้าคูณหนึ่งพันตัว สังเกตดูเนี่ยมันก็ยกกำลังตรงนี้เป็น หนึ่งใช่ไหม ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงตรงนี้ r กำลังหนึ่งคูณได้พันพอผ่านไปสองชั่วโมงก็ เอาอีกหกส่วนห้าคูณเข้าไปอีก ก็เป็นหกส่วนห้าคูณหกส่วนห้าคูณพัน นี่เป็นหกส่วนห้ากำลังสองส่วนส่วนหกส่วนห้าทั้งหมดกำลังสองคูณพันผ่านไปสามชั่วโมงเอาหกส่วนห้าคูณครับคูณตรงนี้เข้าไปอีกใช่ไหม เป็นหกส่วนห้าคูณเข้าไปหกส่วนห้ากำลังสามคูณพันตัวเป็นที่เรื่อยๆถามว่าผ่านไปสิบชั่วโมง ผ่านไปสิบชั่วโมงก็คำตอบก็ได้หกส่วนห้ากำลังสิบคูณหนึ่งพันตัว อันนี้ทำเป็นแบบวิธีวิธีที่หนึ่งวิธีแรกก็จะได้คำตอบตรงนี้ นะคำตอบอันแรก เท่านี้ตัวนะ นับดูแล้วกันกี่ตัวไม่รู้ถ้าทำวิธีหนึ่งทำโดยใช้สูตรวิธีที่สอง นำเวลาผ่านไปแต่ละชั่วโมงแบคทีเรียยุลำดับเลขาคณิตคือชั่วโมงชั่วโมงแรก ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงในหกส่วนห้าคูณพัน ต่อไปหกส่วนห้ากำลังสองคูณพัน ต่อไปหกส่วนห้ายกกำลังสามคูณพันใช่ไหมนี่ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงผ่านไปสองชั่วโมงผ่านไปสามชั่วโมง เพราะฉะนั้น ผ่านไปสิบชั่วโมงเท่าไหร่ก็คือหา เอ สิบ ใช่ไหม อันนี้ตัวนี้ก็นึกก็เป็น เอ หนึ่ง พจน์แรกแล้วก็เติม จากสูตร เอ เอ็น เท่า เอ หนึ่ง อาร์ A ลบหนึ่งผ่านไปพจน์แรกคือ นี่พจน์แรกนะตรงนี้พจน์แรก R อัตราส่วนร่วม R คือหกส่วนห้า N คือสิบเพราะนั้นเราใช้สูตรได้ เอ เอ็น เท่ากับ ใช้สูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง R A ลบหนึ่ง เอ สิบ ก็คือหกส่วน นี่ เอ หนึ่ง มันคือ เอ หนึ่ง มันคือตัวนี้ใช่ไหม คือทั้งวงเล็บนี้ใช่ไหมก็หกส่วนห้าคูณพันนะระวังดูให้ดีตัวนี้คือ เอ หนึ่ง ตรงเนี้ยทั้งหมดก็นี้คือ เอ หนึ่ง อัตราส่วนร่วม R คือหกส่วนห้า ยกกำลัง n ลบหนึ่งคือสิบลบหนึ่งก็จะได้เป็นหกส่วน ห้าคูณพันหกส่วนห้า คูณพัน อันนี้กำลังเก้าใช่ไหม เก้า หกส่วนห้ากำลังเก้าหกส่วนห้ากำลังหนึ่งคูณกันกำลังมารวมกันก็เป็นหกส่วนห้ากำลังสิบคูณหนึ่งพันตัว อ่าก็จะได้คำตอบสองคำตอบคำตอบนี้ก็จะใช้ได้เหมือนกันจึงทำได้สองวิธี อันนี้เรียนถ้าดูเองดีๆนี่ก็จะเข้าใจนะ นี่ครูอธิบายให้ฟังครั้งหนึ่ง โอเคผ่านเนาะ อ่าเดี๋ยวไปดูแบบฝึกหัด ตัวอย่างข้างหลัง ต่อไป สำหรับตัวอย่างที่ สิบหน้าหน้าสิบแปดเดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ทำไปพร้อมกันเลย อ้าว ตัวอย่างนี้ทำไปพร้อมๆกันเลย บริษัทแห่งหนึ่งซื้อรถยนต์มาในราคาสองล้านบาทถ้ารถยนต์ราคาลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปี รถยนต์นี่ค่าเสื่อมสภาพใช่ไหม เมื่อครบสิบปีราคาเท่าไหร่ก็สามารถ วิธีที่หนึ่งก็รถยนต์สองล้านบาทลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าครบ ครบหนึ่งปีราคาก็เหลือเพียงเก้าสิบส่วนร้อยใช่ไหม เดิมราคาร้อยบาทก็ขายก็ลดลงมาเหลือราคาเพียงเก้าสิบบาท บาทเดียวก็เก้าสิบส่วนร้อยคือ ตัดทอนได้เก้าส่วนสิบก็คือ ศูนย์จุดเก้า เพราะนั้นตรงนี้คือตัวนี้คือตัวส่วนร่วม R ของราคาเดิม ครบปีแรกรถยนต์จะมีราคา เก้าส่วนสิบ หรือ ศูนย์จุดเก้า กำลังหนึ่งคูณ ราคาสอง สองล้าน นี่คือครบปีแรก ครบปีที่สอง สองปีแรกก็ ศูนย์จุดเก้า เอา ศูนย์จุดเก้า ไปของราคาเดิมก็คูณเข้าไปอีก ศูนย์จุดเก้า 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 กำลังสองล้านบาท ครบปีที่สามก็เติมมาลองเติมก็คืออะไร ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังสามคูณกับสองล้านบาท อันนี้ก็เป็นคำตอบเช่นปีนี้เรื่อยๆ สิบปีใช่ไหม สิบปีแรกก็คือ ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังสิบคูณสองล้านบาท เป็นคำตอบ อันนี้ทำวิธีที่หนึ่งนะ ต่อไปวิธีสองโดยใช้สูตร นักเรียนสังเกตดูว่า ในสูตร รถยนต์แต่ละปีอยู่ลำดับเลขคณิตพจน์แรกคือ พจน์แรกนี่ผ่านไปครบไปหนึ่งปีแรกก็คือนี่ใช่ไหมนี่เป็น เอ หนึ่ง ศูนย์จุดเก้า คูณสองนี่คือ เอ หนึ่ง นะ ต่อไป ศูนย์จุดเก้า กำลังสองคูณสองก็คือพจน์ที่สอง อันนี้ก็คือพจน์ที่สาม ผ่านไปสิบปีนะ เอ หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดเก้า คูณกับสองเติมไป R R คือ ศูนย์จุดเก้า เพราะฉะนั้น จากสูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง R กำลัง N ลบหนึ่ง เอ สิบ สิบปีผ่านไปแล้วก็คือ ศูนย์จุดเก้า คูณด้วยสอง ตรงนี้อย่าลืมวันนี้คือ เอ หนึ่ง ใช่ไหม อัตราส่วนร่วม R คือ ศูนย์จุดเก้า กำลังสิบลบหนึ่งใช่ไหม n ลบหนึ่งไงก็ n คือสิบปี สิบลบหนึ่ง ตกลงก็จะได้เป็น นะจะได้เป็น ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า คูณด้วยสอง คูณด้วยสอง คูณด้วย ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังเก้า ที่เรียนดู ศูนย์จุดเก้า กับ ศูนย์จุดเก้า กำลังเก้า ฐานเหมือนกันใช่ไหมฐานเหมือนกันคูณกันกำลังมารวมกัน ก็เป็น ศูนย์จุดเก้า กำลังหนึ่งกับเก้าเป็นสิบ คูณด้วยสองล้านบาท หน่วยอย่าลืมใส่หน้าหลุดล้านบาท ถ้าเราไม่ใส่หน่วยก็ไม่รู้ หน่วยเป็นล้านบาทนะ ไม่ใช่หน่วยเป็นบาท ล้านบาทก็ตอบแค่นี้เป็นล้านบาท อ่าคำตอบนี้ก็คือจบ ดูชุดนี้ แสดงว่า ชุดสุดท้ายนะชุดสุดท้ายของเรื่องนี้นะ ท้ายของเรื่องนี้ก็คือแค่นี้นี่ก็ทำจบเสร็จอันนี้